ทีนี้ก็เป็นโอกาสที่เราจะฝึกฝน ความเชื่อความเลื่อมใสความรักความกตัญญู ในพระพุทธเจ้านั้น ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เราจึงมาอธิษฐานจิตว่าเราจะอยู่ตลอด เวลา คืนหนึ่งวันหนึ่ง เหมือนกับว่าเป็นการรักษาอุโบสถพิเศษตลอดวันหนึ่งคืนหนึ่ง รักษาอุโบสถพิเศษคือการเข้าอยู่ในการเฝ้าดูการประสูติการตรัสรู้และการปรินิพพานของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น นี่จะต้องอาศัยการอธิษฐานจิตที่เข้มแข็ง หรือว่าอาศัยความรักในพระพุทธเจ้าที่แรงกล้า หรือว่าอาศัยกตัญญูกตเวทิตา ในพระเดชพระคุณที่พระองค์ได้ทรงมีแก่พวกเรา อย่างสูงสุด ถ้ามีคุณธรรมทั้งหมดนี้ครบถ้วนทุกประการแล้ว อย่าว่าแต่จะอดนอนสักคืนหนึ่งเลย อาจจะอดนอนได้หลายวันหลายคืนติดติดกันทีเดียว ขอให้มีปีติปราโมทย์ในเรื่องนี้ให้มาก เหมือนกับถูก โชคมีโชคลาภ อย่างมหาศาลก็ยังนอนไม่หลับ พระพุทธเจ้าเองก็ ยังเป็นอย่างนั้น คือว่าเมื่อ ได้ตรัสรู้แล้วก็มีความพอพระทัย มีปีติปราโมทย์ ไม่ต้องฉันไม่ต้องนอนเป็นเวลาตั้งหลายวันหลายสัปดาห์ นี่ก็อยู่ได้เพราะอำนาจความปีติปราโมทย์ความพอใจในสิ่งที่กระทำนั้น ถ้าเรามีความพอใจ ในการที่จะทำวิสาขบูชา สนองฉลองพระเดชพระคุณของสมเด็จพระบรมศาสดากันจริงๆแล้ว ก็คงจะมีปีติปราโมทย์พอที่จะให้ทนการอดนอนได้สักคืนหนึ่งโดยไม่ต้องสงสัย ถ้ายังทำไม่ได้ ก็จะต้องหัดทำให้ได้ ยิ่งยิ่งขึ้นไปมันก็จะต้องทำได้สักวันหนึ่ง และกลายเป็นของเล่นๆไป ในที่สุดก็จะมีประโยชน์ อย่างอื่นต่อต่อไปอีก เช่นว่าจะช่วยเหลือใคร ให้รอดตาย โดยจะต้องอดนอนสักคืนหนึ่งอย่างนี้ก็จะต้องทำได้ อะไรอะไรมันก็จะต้องทำได้ด้วยการภาคเพียรพยายามอดกลั้นอดทนนี้ด้วยกันทั้งนั้น เดี๋ยวนี้เรามาลองสังเกตดูให้ดีว่าเด็กๆไม่ได้รับการอบรม ให้มากไปด้วยคุณธรรมเหล่านี้ บิดามารดาเป็นไข้หนักมันก็หลีกหนีไปนอนเสีย หรือว่าจะใช้ให้ไปหาอยู่หายาอะไรสักอย่างหนึ่งมันก็ยังทะเลถลายเสียได้จนบิดามารดาต้องตายไป นี่เพราะว่าเราไม่ได้อบรมเด็กๆให้ดี ให้มีความกตัญญูกตเวทีที่มากพอนั่นเอง ถ้าเราจะอบรมเด็กๆในข้อนี้ให้ดีแล้วเราก็จะต้องอบรมตัวเราเองก่อน เพราะฉะนั้น การอบรมตัวเองในโอกาสเช่นวิสาขบูชานี่แหละ เป็นสิ่งที่จะกระทำได้โดยไม่ยากและเป็นโอกาสที่ควรจะกระทำ หวังว่าท่านทั้งหลายคงจะพยายามกระทำการที่ได้ยกตัวอย่างมาอย่างนี้ ก็เพื่อใจเห็นว่าวันเช่นวันนี้เป็นวันที่เราจะต้องเสียสละ เพื่อเป็นการบูชาคุณของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น เพราะว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นมีพระคุณเหนือศีรษะของเราทั้งหลายอย่างมากมายเหลือที่จะประมาณได้ และเราเองก็ประกาศตนปฏิญญาณตัว ที่จะเป็นสาวกของพระองค์อยู่ตลอดเวลา เป็นอุบาสกอุบาสิกาก็มีเป็นภิกษุสามเณรก็มีล้วนแต่เป็นพุทธบริษัท ที่มีความตั้งใจ ในการที่จะปฏิบัติตามพระธรรมคำสอน หรือถ้าจะถามว่าเราเป็นภิกษุสามเณรอุทิศบุคคลใดก็ต้องตอบว่าอุทิศองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือว่าเป็นอุบาสกอุบาสิกาอุทิศบุคคลใดก็ต้องตอบว่าอุทิศพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยกันทั้งนั้น ข้อนี้ก็เพราะเหตุที่พระองค์ ทรงมีพระคุณอันใหญ่หลวง คือช่วยชี้ทาง ดับทุกข์ให้ ให้มนุษย์เราได้มีแสงสว่างในการที่จะดับทุกข์ หรือให้ได้รับสิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้รับนั่นเอง ถ้าไม่เป็นอย่างนี้แล้วการเกิดมาเป็นมนุษย์ก็จะไม่มีอะไรดีไปกว่าสัตว์ หรือจะมีอะไรที่เลวร้ายไปกว่าสัตว์ก็เป็นได้ เพราะว่ามนุษย์นี้มีสติปัญญาคิดอะไรได้มากกว่าสัตว์ เมื่อถึงบทที่จะทำความชั่วความเลวแล้วก็จะต้องทำได้มากกว่าสัตว์เป็นธรรมดา เดี๋ยวนี้ได้อาศัยสติปัญญาของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเราจึงมีการกระทำที่เป็นมนุษย์คือสัตว์ที่มีใจสูง มีใจสูงอยู่เหนือความชั่ว และความทุกข์ ไม่เสียทีที่เกิดมาเป็นมนุษย์ เราจึง เรียกตัวเองว่าได้รับสิ่งที่ดีที่สุดนี่ก็เพราะ อาศัย พระพุทธเจ้านั่นเอง ทั้งหมดนี้เป็นเพียงตัวอย่าง เพียงบางอย่างในหลายหลายอย่าง ที่ยกมา เป็นเครื่องเตือนสติซึ่งกันและกันไว้ให้ระลึกนึกถึงในโอกาส แห่งวันเช่นวันนี้ และเราก็ควรจะได้พิจารณากันดูต่อไป ถึงพระธรรมคำสอน ซึ่งเป็นสิ่งประเสริฐสูงสุดที่พระองค์ได้ทรงประทานให้ และเราจะต้องประพฤติปฏิบัติให้ลุล่วงไป